หนังสือร้อยปีรอยเท้ายาย พระเผด็จ ทัตตชีโว ทุ่มชีวิตบูชาพระคุณครู เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา หลังจากผู้เขียนร่วมพิธีหล่อรูปเหมือนของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นทองคำทั้งองค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้เขียนและคณะอีกจำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง คน ก็ขึ้นรถบัส มุ่งสู่สถานที่ปฏิบัติธรรมสวนพนาวัฒน์ จังหวัดเชียงใหม่ รูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่องค์นี้ เป็นองค์ที่สอง ขณะที่องค์ที่หนึ่ง หล่อเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นทองคำทั้งองค์ หน้าตักขนาด หนึ่งจุดห้า เท่าขององค์จริง กำลังจะนำเข้าไปประดิษฐาน ในมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ซึ่งสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วในเร็วๆนี้ มีชาวพุทธนอกวัดที่ไม่เข้าใจวัดพระธรรมกายจำนวนหนึ่ง คอยเลียบเคียงถามเสมอว่า ทำไมต้องหล่อรูปหลวงปู่เป็นทองคำน้ำหนักตั้งมากมาย ซึ่งต่อมาเขาก็ได้คำตอบจากช่างหล่อพระว่า พระหน้าตักขนาดนี้ ถ้าใช้ทองคำเกินหนึ่งตัน จะคงรูปทรงไว้ไม่ได้ ยังมีคนถามย้ำอีกว่า ทำไมต้องหล่อด้วยทองคำ ก็ได้คำตอบจากท่านเดิมว่า ยังหาเพชรก้อนใหญ่ขนาดเท่าองค์ท่านไม่ได้ กลับจากการปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัฒน์พร้อมความชุ่มชื่นใจเต็มที่ ผู้เขียนก็มาร่วมบุญทอดกฐินจักรพรรดิ ของวัดพระธรรมกาย ซึ่งงานบุญใหญ่ครั้งนี้ มีสาธุชนทั้งในประเทศและจากนอกประเทศมาร่วมงานบุญใหญ่นี้เป็นเรือนแสน ทุกคนเบิกบานในบุญกันยกใหญ่ เพราะนอกจากจะชักชวนเพื่อนฝูงทั้งเก่าและใหม่มาได้มากแล้ว หลายครอบครัวยังสามารถรวมพี่รวมน้องและวงศาคณาญาติมาทำบุญร่วมกันทั้งตระกูลได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ได้ทั้งพลังความสุข และพลังความสามัคคีครบครัน สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจ็ด เสร็จงานบุญกฐินในประเทศแล้ว ผู้เขียนได้รับการชักชวนให้ไปทัวร์เส้นทางบุญญาตราที่ประเทศพม่า คิดว่าน่าจะไปดูมหาเจดีย์ชเวดากองให้เห็นกับตาสักที ก็เลยตามเขาไปต้อยๆ ไปถึงสนามบิน มิงกลาดง เมืองย่างกุ้งตอนกลางคืน จึงเข้าพักในโรงแรมยุสนา กลางเมืองย่างกุ้ง ห่างจากมหาเจดีย์ชเวดากอง ถ้าเดินเท้าตามทางลัด ใช้เวลา สิบห้า นาทีก็ถึง ครั้งแรกที่เห็นเสาประดับในห้องล็อบบี้ของโรงแรม ก็แปลกใจว่า โรงแรมแค่นี้ ทำไมต้องทำเสาเสียใหญ่โต เท่าสภาธรรมกายสากลของเราทีเดียว หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จ ก็นั่งรถไปลงหน้าทางเข้า มหาเจดีย์ชเวดากอง คุณวิไล ในวงเล็บ พม่าไม่มีนามสกุล รู้กันง่ายๆว่า วิไลลูกคนนั้นคนนี้ ไกด์สาวสวยบอกให้ถอดรองเท้าถุงเท้าไว้ในรถ เพราะบริเวณเจดีย์ไม่อนุญาตให้สวมรองเท้าและถุงเท้า ห้ามหมดทุกคนไม่มีเว้น ผู้เขียนมาเจอขนาดของต้นเสาที่นี่ ขนาดของราชสีห์หน้าประตู ความรู้สึกที่ว่าเสาโรงแรมใหญ่เกินไป หายเงียบกริบไปเลย ไม่เจตนาจะเขียนหนังสือนำเที่ยวพม่าแทรกเข้ามาในหนังสือเล่มนี้ แต่ร่องรอยของพระพุทธศาสนาในประเทศพม่าทำให้ผู้เขียนทั้งประทับใจทั้งไหวหวั่นเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน ประทับใจในความเลื่อมใสศรัทธาของชาวพม่า ในวงเล็บ ผู้เขียนดูไม่ออกว่า เป็นเชื้อชาติมอญ เงี้ยว พม่า ไทยใหญ่ หรือชนกลุ่มใด เพราะตัวเล็กเกร็งเหมือนกันหมด ที่มีต่อพระพุทธศาสนา ตั้งสมัยพุกามเป็นเมืองหลวง มาจนถึงสมัยย่างกุ้ง จนกระทั่งสถาบันพระมหากษัตริย์ล่มสลายไป แม้บัดนี้ผู้สร้างล้มหายตายจากไปหมดแล้ว เจดีย์เรือนหมื่น บ้างชำรุดทรุดโทรมไป เห็นแต่ร่องรอย ถึงกระนั้นก็ยังเหลือเป็นจำนวนพัน แต่ประชาชนชาวพม่ายังเพียรบูรณะซ่อมแซม ทาสีให้ดูใหม่ อวดสายตาชาวโลกได้เสมอ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า หญิงสาว ชายหนุ่ม เด็กเล็ก ยังเพียรมาสักการะบูชาเจดีย์ รำลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ในภัทรกัปนี้ ทั้งในเวลาเช้าก่อนไปทำงาน และเวลาค่ำหลังเลิกงานแล้ว ประทับใจที่เห็นชาวพม่าจำนวนไม่น้อย ตั้งแต่วัยกลางคนขึ้นไป ปลีกเวลามานั่งสมาธิตามมุมต่างๆของเจดีย์ นั่งสงบนิ่ง บางคนนั่งนับลูกประคำพึมพำไป บางคนสวดมนต์เสียงดัง ไม่สนใจนักท่องเที่ยวที่เบียดแทรกเข้ามากราบพระพุทธรูปเลย ลูกเด็กเล็กแดงที่มากับพ่อแม่ก็นอนเล่น นั่งเล่นอยู่เงียบๆรอบตัว ไม่เห็นมีของเล่นอะไร นอกจากนิ้วเล็กๆ ที่เขียนร่องรอยที่ไม่ปรากฏอย่างเพลิดเพลิน ประทับใจและตื่นใจต่อองค์พระเจดีย์ชเวดากองที่เห็นอยู่ตรงหน้า พร้อมกับเสียงบรรยายของไกด์วิไลที่ว่า เจดีย์ชเวดากองนี้ หุ้มด้วยแผ่นทองคำตั้งแต่ฐานถึงยอด จำนวน สามหมื่น แผ่น น้ำหนักทองคำแผ่นละเจ็ดบาท เทียบน้ำหนักได้ประมาณ ยี่สิบหก ตัน ยอดเจดีย์ประดับด้วยเพชรทั้งก้อน น้ำหนัก เจ็ดสิบหก กะรัต ฉัตรที่ประดับยอดทั้งเจ็ดชั้น ที่จะนำลงมาทำความสะอาด พร้อมแผ่นทองคำหุ้มเจดีย์ทุกห้าปี มีแก้ว แหวน กำไล เพชรทอง ที่สาธุชนถอดถวายเป็นพุทธบูชา ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวนมากมาย เห็นในรูปถ่ายที่แสดงไว้ที่วิหารคด เครื่องประดับเหล่านี้มีมากมายและล้ำค่าจริงๆ ที่หวั่นใจไม่ใช่กลัวว่าพระพุทธศาสนาจะล่มสลายไปจากประเทศพม่า แต่หวั่นในน้ำใจพุทธศาสนิกชนไทยตามใบทะเบียนบางคน ที่กำลังมีความสุขอยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนา แต่ทำไมจึงตกใจและคัดค้านหัวชนฝา ที่วัดแห่งหนึ่งในประเทศไทย มีรูปหล่อพระเป็นทองคำหนักเพียงประมาณหนึ่งตัน มีมหาธรรมกายเจดีย์ที่ประดิษฐานพระธรรมกายประจำตัวหนึ่งล้านองค์ ที่ล้วนทำด้วยโลหะชนิดพิเศษ คงทนรูปร่างอยู่ได้เกินพันปี และยังไม่ชอบใจที่จะมีสาธุชนหนึ่งล้านมาปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิรอบองค์พระเจดีย์ แม้เพียงวันสำคัญในพระพุทธศาสนาเป็นครั้งคราว แต่ที่เวลามีคนมาดูคอนเสิร์ตเป็นแสน สร้างผับ สร้างบาร์ ใหญ่โตมโหฬาร มีเฮฮาปาร์ตี้ทุกเวลาที่ว่างเว้นจากธุรกิจการงาน กลับตื่นเต้นชอบใจ ชวนกันไปให้มากๆ มากกว่าที่คิดจะชวนคนเข้าวัดปฏิบัติธรรม ความกตัญญูรู้คุณต่อพระพุทธศาสนา ทำไมจึงเบาบางเหมือนปุยเมฆที่สัมผัสยอดภูเขา อยากให้มีชาวพุทธผู้กตัญญูรู้คุณพระพุทธศาสนา กตัญญูต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ผู้สอนธรรมะ อย่างคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูงมากขึ้นมากขึ้น แต่จะทำอย่างไรหนอ ผู้เขียนบันทึกบทเทศนาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว เกี่ยวกับความปลื้มใจสูงสุดครั้งแรกของคุณยายอาจารย์ไว้เมื่อปลายปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีใจความบางตอนว่า เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ท่านตั้งใจจะสร้างรูปหล่อ พระเดชพระคุณหลวงปู่ วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ด้วยทองคำหนักประมาณหนึ่งตัน เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ และจะสร้างมหาวิหารเอาไว้ เป็นที่ประดิษฐานด้วย คุณยายท่านดีใจมาก ท่านบอกว่า ดีแล้ว หลวงพ่อวัดปากน้ำ ท่านกลัวว่าวิชาธรรมกาย ที่ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันไปค้นมา จะไม่มีใครรับถ่ายทอด เกรงจะสูญหายไปเสีย เสียดาย เพราะค้นมาได้ยากเหลือเกิน ยายจึงได้ทุ่มเทอบรมสั่งสอนพวกท่านมา เพื่อจะแทนพระคุณ เพื่อจะบูชาธรรมหลวงพ่อวัดปากน้ำด้วย นี้เป็นสิ่งที่คุณยายอาจารย์ตั้งใจทำมา อย่างไม่เห็นแก่เหนื่อยแก่ยาก แม้ที่สร้างวัดพระธรรมกายขึ้นมา ยี่สิบ กว่าปีนี้ ยายไม่เคยได้พักเลย ยอมหมดทุกอย่าง จนกระทั่งเป็นโรคขาดอาหาร ก็ยอมมาแล้ว เจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นมาแล้ว นั่นเป็นส่วนละเอียด ในส่วนหยาบ ยายเองก็อยากจะสร้างอะไร ที่เป็นเครื่องบูชาธรรมท่านเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เมื่อท่านจะสร้างรูปหลวงพ่อวัดปากน้ำด้วยทองคำ ยายเห็นว่าดี เอาเลย ยายโมทนาด้วย ยายจะนั่งเข้าที่ ตามผู้ที่เขามีบารมีแก่ๆ มาช่วยกันถวายปัจจัย ถวายทองคำ มาช่วยกันหล่อรูปหลวงพ่อท่าน คุณยายดีใจ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยก็ดีใจ หลวงพ่อเอง หลวงพี่ทั้งหลายก็ดีใจ ดีใจตรงที่ว่า เราเองก็จะได้ตอบแทนพระคุณของคุณยายด้วย แทนพระคุณที่ท่านสร้างวัดให้เราอยู่ ปั้นพวกเราขึ้นมาจากดิน ให้มาเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา แล้วที่ดีใจยิ่งขึ้นไปอีก ก็คือพวกเราส่วนมาก เกิดมาไม่ทัน ไม่เคยเจอหลวงปู่วัดปากน้ำเลย รู้แต่ว่าท่านเป็นครูของครูเรา เป็นอาจารย์ของอาจารย์เรา ก็มีความเคารพ มีความกตัญญูกตเวที เพราะฉะนั้น การสร้างรูปหล่อหลวงปู่วัดปากน้ำครั้งนี้ ได้บุญสามต่อเลย คือเป็นการบูชาคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองเป็นการบูชาคุณคุณยาย และประการที่สามเป็นการบูชาคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยด้วย ที่ท่านอยากจะทำให้คุณยายได้ปลื้มใจ วันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ณ สภาธรรมกายสากล หลังคาจาก วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี